สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะก็จะมีชาว ราศีตุลนะคะ ราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะคะเป็นชาวธาตุลมนะคะ วันนี้ก็จะมีอ่านดวงของคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ค่ะอาจารย์จะเปิดนำดวงด้วย Oracle เต๋า Oracle นะคะเป็นการนำดวงสำหรับ ชาวธาตุลมนะคะว่าเหตุการณ์ความรักหรือเหตุการณ์อย่างอื่นก็ได้ในชีวิตท่านเดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาจารย์ขออนุญาตทอยเต๋านะคะ ค่ะ ท่านได้นะคะสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ อันนี้เป็นราศีกันเวอร์โกนะคะ แล้วก็ท่านได้หมายเลขหนึ่งนะคะ จะหมายถึงดาวอาทิตย์ก็ได้หรือจากความหมายของคนที่ทำลูกเต๋านี้ขึ้นมานะคะเขาจะบอกว่าหมายถึงภพ ตนุหรือลัคนานะคะหมายถึงตัวตนคำว่าภพที่หนึ่งทางโหราศาสตร์ไทยก็คือลัคนานะคะลัคนา แล้วก็เป็นเรือนของตัวเองนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ พระอาทิตย์ดาวอาทิตย์ขึ้นมานะคะสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ขึ้นมาค่ะโอเคค่ะอาจารย์จะแปลเฉพาะสามลูกเต๋าที่เป็นหงายขึ้นนะคะด้านข้างอาจารย์ไม่แปลกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเรามารวมความหมายถ้าแปลในแง่ของความรักนะคะ แปลในแง่ของความรัก พระอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จหมายถึงความเป็นหนึ่งและเบิ้ลเลข1 2ตัวนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์มองว่าความจริงใจค่ะความจริงใจความโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจเราด้วยนะคะในเรื่องของ ความรักเพราะว่าหนึ่งการเลือกความรักคุณเลือกอยู่ที่จิตใจของคุณเป็นพลังงานข้างในของคุณค่ะ ราศีกันนะคะเป็นภพอริอาจจะแปลว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเกณฑ์ที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของคำพูดนะคะภพอริ ดาวที่ครองเรือนอรินะคะในแง่ของลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะคะภพอริเป็นสัญลักษณ์ของดาวพุธนะคะดาวพุธเป็นดาวที่ ครองเรือนของเวอร์โกนะคะราศีกันด้วยและก็มีไพ่ประจำราศีนี้ก็คือไพ่ The Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองถ้าเป็นความรักหนึ่ง Hermit เป็นไพ่พระเป็นไพ่พระฤาษีด้วยเป็นไพ่แห่งความเหงา ความโดดเดี่ยวท่านอาจจะน้อยใจคนรักอยู่หรือเปล่ามีปัญหาในแง่ของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันการผิด คำพูดต่อกันนะ การสื่อแล้วไม่เข้าใจภาษาอย่างสมมติว่าท่าน คบกับคนต่างชาติอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจในแง่ของ เขาเรียกวัฒนธรรมก็ได้มันเป็นเรื่องของ ศาสนาก็ได้นะคะไพ่ The Hermit นะถ้าแปลไปอันเนี้ยบางท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวโยงกับคน ราศีกันอยู่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธนะคะอยู่ด้วยก็ได้นะคะคือดาวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ราศีกันเป็นสัญลักษณ์ของดาวพุธด้วยมันก็แปลได้หลายเรื่องนะคะหรือถ้าเป็นเหตุการณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ชาว ธาตุลมท่านกำลังที่ต้องการเริ่มต้นงานใหม่การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่ท่านอยู่ตอนนี้ท่านรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้แล้วท่านในเรื่องงานท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเกิดขึ้นและ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มองว่าดีขึ้นนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงหมายถึงความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่คือการรวมความหมายของเต๋าออราเคิลเข้าด้วยกันนะคะโอเคค่ะ เราก็จะมาเพิ่มเติม detail รายละเอียดของไพ่เพิ่มเติมนะคะ อาจารย์จะเปิดดวงของ ชาวธาตุลมนะคะว่าตอนนี้ชาวธาตุลมมีความคิด ความรู้สึกอะไรยังไงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของท่านชีวิตจิตใจของท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ ท่านได้ไพ่ The Tower ค่ะ ราชาเหรียญ 9 ดาบ 2 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Prince of Chalice แบบไพ่ พลังงานใบนี้จะหมายถึงการรอคอยนะคะ แต่ถ้าเป็น Rider Waite ก็จะเป็นรูปเด็กถือถ้วย อันนั้นคือความสำเร็จเลย แต่ไพ่เนี้ยเป็นสิ่งที่จะต้องยืดเยื้อนิดนึงแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น action ไพ่แบบนี้นะคะ ท่านน่าจะมีปัญหากันจริงๆเหมือนเต๋าขึ้นอ่ะ ภพอริ The Tower นะคะ คือการแตกหักนะ ท่านมีคำพูดแรงๆต่อกันไหมอ่ะ นะคะ ท่านไม่เข้าใจกันน่ะนะคะ บางครั้งเนี่ยตอนเนี้ยชาวธาตุลมท่านมีความรู้สึกว่าคนนี้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ไหมท่าน เริ่มที่จะระแวงแล้วท่านก็อาจจะเหมือนกับตัดความสัมพันธ์ของเขาพอตัดไปแล้วเป็นไงโอ้ ท่านก็เจ็บปวดเองมาไพ่เก้าดาบกินไม่ได้นอนไม่หลับมีความรู้สึกว่าทุกข์ใจเหลือเกินแล้วท่านก็กำลังรอคอยการตอบกลับมาของเขาท่านกำลังนึกถึงช่วงที่ พวกท่านมีความสุข มีความ รักต่อกันเนี่ยค่ะเป็นไพ่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าท่านจะช่วยเขาหรือเขาช่วยท่านมันไม่จำเป็นต้องว่าช่วยในเรื่องของเงินบางครั้งช่วยในเรื่องของงาน เรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จของอีกฝ่ายก็ได้ แต่ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือการช่วยกันเป็นการช่วยด้วยใจถ้าเราไม่มองในแง่การติดลบว่าเฮ้ยเขาหาผลประโยชน์ไหมนะท่านก็จะมีความสุขมากกว่านี้ท่านคิดมากเกินไปเลยทำให้ท่านเสียโอกาสดีๆในเรื่องของความรักบางครั้งนะคะ คนเรานะไม่ว่าจะเขาเข้ามาเพื่ออะไรทุกคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องช่วยเหลือกันได้ สักวันหนึ่งเราช่วยเขาไปเขาก็อาจจะช่วยเราก็ได้แต่ถ้าเราคิดเยอะเยอะขนาดนี้ว่าเฮ้ยเธอเข้ามานี่เธอหวังผลประโยชน์เหรอ เราก็จะเป็นฝ่ายที่แบบ คิดแล้วทุกข์อะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องให้โอกาสกันและเรียนรู้กันนานๆนะคะแต่ถึงยังไงอาจารย์ก็มองว่า ไพ่ The Tower ยังขยายด้วยไพ่ราชาเหรียญไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งความดีงามนะคะต่อให้มีปัญหากันอยู่ อาจารย์ยังมองว่าการรอของท่านเนี่ยยังไม่ได้แปลว่า สิ้นหวังนะท่านก็ยังมีโอกาสนะโอกาสที่จะ ปรับความเข้าใจกันน่ะยังมีนะคะแต่ถ้าไพ่ Tower นี่ ขยายด้วยไพ่ Death หรือ10ดาบ อาจารย์ก็ จะบอกท่านว่า ไม่ต้องรอละ ปล่อยไปเถอะ นะคะโอเคเรามาดูฝั่ง คนรักของชาวธาตุลมบ้างตอนนี้ เขาเป็นยังไงอยู่นะคะที่อาจารย์อ่านดวงท่านออกมาเนี่ยสถานการณ์มัน อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แล้วคนรักของท่านล่ะตอนนี้สภาพ จิตใจหรือ เขาเรียกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อท่านน่ะ มันเปลี่ยนไปขนาดไหน หรือว่าตอนนี้เขามีความรู้สึก อยากจะมาง้อท่านบ้างไหม ยังแคร์ยังรักยังห่วงใยถึงแม้ว่าอาจจะมีคำพูดที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย คนเราเมื่อเย็นลงเนี่ยนะคะมันจะได้คิดจะมีเหตุมีผลมากขึ้นก็ได้อะ เรามาถอด ดวงเขาออกมา คนรักของชาวธาตุลมเป็นไงอยู่นะคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่5เหรียญนะคะ8ถ้วย Empress เป็นไพ่สามถ้วยสำหรับ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การมี action ของการสื่อสารได้การพูดคุยนะคะแต่เขายังเหมือนกับ นอยอ่ะ คุณไม่เข้าใจเขาเขาก็จะนอยๆนะคะอาจจะเข้าใจผิดกันอาจจะในเรื่องของมือที่สามก็ได้คุณอาจจะคิดว่า เขามีใครซุกซ่อนไว้ไหมเขาติดต่อกับใครอยู่นะคะไพ่ สามเหรียญเนี่ย เป็นการแบบมีเรื่องของมือที่สามมีเรื่องการติดต่อคนอื่นนะ มีคนอื่นเข้ามาแล้วเหมือนให้ความสำคัญกับคนนั้นทำให้ท่านเข้าใจผิดเขาซึ่งเขาอาจจะติดต่อ นะผู้หญิงคนนั้น นะคะถ้าเป็นท่านเป็นดวงหญิงนะถ้าท่านเป็นดวงชายท่านต้องแปลมุมกลับนะ ว่าผู้หญิงของท่านอาจจะติดต่อกับผู้ชายคนนั้นในแง่ของเรื่องของงานก็ได้ในแง่ของ ผลประโยชน์นะเขาจำเป็นต้องคุยจำเป็นต้องติดต่อแต่ พอเกิดการเข้าใจผิดเนี่ยมันก็ทำให้เขาคนเนี้ยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง นะเพราะว่ามันเหมือนเรื่องมันเหมือนจะใช่แต่ไอสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย เขาไม่รู้จะเอาคำพูดหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จนปัญญา <laughs> อาจารย์ใช้คำนี้นะมันเหมือนกับ เหตุการณ์มันเหมือนใช่เลยแต่มันไม่ใช่อ่ะ เข้าใจไหมคะมันเหมือนใช่แต่มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองว่าบางครั้งชีวิตคนเรามันซับซ้อนนะ มองด้วยตาเห็นด้วยตาเนี่ยเฮ้ยมันใช่เลยเนี่ยเขาคุยกับคนเนี้ยเขาติดต่อกับคนนี้แต่เรารู้ไหมล่ะเขาติดต่อกันเพราะอะไรเขาพูดกันในเรื่องอะไร เขาสนับสนุน ดวงกันในเรื่องของการงานไหมในเรื่องของ ผลประโยชน์บางอย่างไหมอันเนี้ยเราไม่รู้ข้อเท็จจริงนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกเขาเสียใจทั้งที่เขารักคุณมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาจะทำยังไงที่จะทำให้คุณเข้าใจเขาอ่ะ เขาจนปัญญาไพ่จะขึ้นประมาณนี้อ่ะเรามาดูสรุปความสัมพันธ์ว่าในเมื่อไพ่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงต่อไปที่จะ ติดต่อคุณกลับมาไหมอธิบายให้มันชัดเจนมากกว่านี้ไหมหรือว่า ปล่อยผ่านหรือว่าเขาจะทำยังไงอ่ะเรามาดูนะสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานี่แหละ ชาวธาตุลม โอเค มี action ไพ่ปรับความเข้าใจนะคะเห็นไหมคะไพ่ผู้ชายคนนี้ กำลังมาปรับความเข้าใจกับผู้หญิงคนนี้ละแสดงว่า ตัวท่านกับคนรักนะมีเกณฑ์นี้ปรับความเข้าใจกันนะไพ่ใบถัดไปค่ะ ไพ่ พระราชาถือดาบนะคะ ดาบหักดาบบินนะคะมันก็แปลว่าความรักที่มันขาดสะบั้นลงไปเนี่ยจะต้องมีการที่จะ อธิบายเหตุและผล มีการถือช่อดอกไม้มาละ เห็นไหมคะเขาจะถือช่อดอกไม้เพื่อมาปรับความเข้าใจมาอธิบายเหตุและผล ให้คุณฟังด้วยช่อกุหลาบดอกโตๆเนี่ย นะคะ ในเรื่องของปัญหาความวุ่นวายนะในเหตุการณ์ ไม่รู้นะในไพ่เหมือนไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์แล้ว อาจจะไปเจอ <laughs> ประเด็นใครอีกคนแต่คนนั้นก็อาจจะเหมือนที่อาจารย์มองเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือเปล่ามีปัญหาอะไรประมาณนี้เปล่านะคะ เนี่ย ไพ่เจ็ดดาบนะคะในเรื่องของความเข้าใจผิดโอเคอาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะถ้าเกิดว่าตรงท่านก็นำไปปรับใช้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตรงกับพลังงานของดวงท่าน ก็ถือว่าเข้ามาฟังแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายไปนะคะอย่าคิดมากนะคะขอให้เหนี่ยวนำพลังดีๆสิ่งดีๆเข้าไปในดวงชะตาของเราทุกอย่างนะคะถ้าเราจำไว้เลยนะคะถ้าเราคิดบวก เราจะได้แต่สิ่งดีๆแต่เมื่อไหร่เราคิดพลังงานติดลบมันก็ติดลบในชีวิตนะคะ โอเคค่ะไพ่ก็จะบอกแล้วว่า เป็นเกณฑ์การเข้าใจผิดอะไรบางอย่างที่ยากอธิบายที่เหมือนอาจารย์ พูดไปแต่แล้วในที่สุดคนรักของท่านเนี่ย เขาก็ต้องมางอนง้อเนี่ยนะนัดเจอกันนัด ปรับ ความเข้าใจอธิบายเหตุและผลในสิ่งที่ทำให้เกิดร้าวฉานในสถานะของความสัมพันธ์ของท่านกับเขาเกิดขึ้น จะมีการอธิบายนะคะจะมีการเริ่มต้นกันใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนมีคู่นะเข้าใจอะไรกันผิดอยู่นะคะคุยกันได้ค่ะเหมือนที่ไพ่ขึ้นทุกอย่างมีทางออกนะคะก็ขอให้ เป็นเหมือนหน้าไพ่ก็คือเคลียร์กันได้ นะคะโอเคเรามาดูดวงคนโสด ชาวธาตุลมบ้าง ชาวธาตุลมคุณได้ไพ่3เหรียญได้ไพ่ Wheel of Fortune The Wheel ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่ประจำราศีของตัวเองนะธาตุลม Justice ได้ไพ่ Page of Cups ได้ไพ่ราชาถ้วยนะคะ ได้ไพ่ The Lover โอ้ไพ่สวยจริงๆเลย คนโสดดีใจได้เลยนะ ปักนี้เอ้ยไม่ใช่ปักที่เดือนนี้อาจารย์ขอพูดเป็นรายเดือนนะคะเพราะอาจารย์จะเน้นไปทำ Pick a Card มากขึ้นนะคะ อาจารย์ขอพูดชาวธาตุเป็นรายเดือนนะคะต่อไปนี้นะ ในดวงของความรักประจำเดือนทัน ขอประทานโทษอีกแล้วอาจารย์นี่แหละคนแก่จะพูดผิดบ้างนะคะขอประทานโทษ ในเดือนกุมภาพันธ์2564ค่ะ คนโสดชาวธาตุลมท่านจะเจอคู่บุญบารมีเข้ามาคู่แท้และเป็นการเปิดตัว ด้วยนะคะคุยกันสักพักหนึ่งอ่ะจะมีการเปิดเผยไม่ได้คุยกันแบบ ไม่มีสถานะนะท่านอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของงาน เรื่องของงาน หรือมีเพื่อนร่วมงานแนะนำในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้พูดคุยได้ เรียนรู้ได้ เห็น มุมมองของกันและกันนะคะ มีการปรับจูนนะคะแล้วคุยกันแล้วเกิดความสัมพันธ์นะ lover เป็นความถูกใจเป็นความรักนะคะ ท่านจะประทับใจในตัวเขาที่อุ้ยดูมีเสน่ห์จังเลยนะคะราชาถ้วยเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนเป็นผู้ชายที่ดูแล้ว เหมือนพร้อมที่จะเข้ามาดูแลปกป้องให้ความรักความจริงใจ แบบอยู่ใกล้แล้วมันมีความรู้สึกถึงพลังงานแห่งความอบอุ่น บางครั้งก็มีความรู้สึกผู้หญิงบางท่านบอก อุ้ยเหมือนพ่อเราเลยอะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะ Page of Cups กับ King นะมันเหมือนพ่อลูกก็ได้แสดงว่าท่านอาจจะเจอ ผู้ชายที่แก่กว่าเป็นรักต่างวัยสำหรับท่านผู้หญิงนะแต่ถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็มองมุมกลับนะ ท่านอาจจะเจอหนึ่งผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าก็ได้หรือแก่กว่าก็ได้แต่เป็นพลังของ เขาอ่ะอยากเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องส่วนตัวท่านอ่ะ เขาเหมือนอยากเข้ามาดูแลในทุกเรื่องของท่านก็ได้ท่านจะเห็นเลยว่า มันเป็นพลังงานของความรู้สึกห่วงใยอ่ะ มันเป็นพลังงานของความอบอุ่น นะคะมันจะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกเฮ้ยเราไม่ได้ มีความรู้สึกอย่างนี้กับใครมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะ พอท่านเห็นเขาปุ๊บท่านจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ ไม่ว่าเขาอาจจะเป็น ชาวราศีมิถุนก็ได้ราศี ตุลก็ได้นะที่ดวงขึ้นหรือแม้กระทั่งชาว ธาตุดินก็ได้นะธาตุน้ำก็ได้อย่างเงี้ยนะคะที่ไพ่ขึ้นมานะ ก็โอเคนะคะอาจารย์มองเปิดใจได้เลย ท่านจะมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะโอเคเรามาดูไพ่ คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ไพ่ Romance Angel ไพ่นางฟ้าบอกชาวธาตุลมว่าไง Romantic feeling your feelings are real and worth exploring ใบถัดไปนะคะ Deception someone is wearing a false self mask in this relationship ถ้าจากไพ่นางฟ้าจะบอกว่าDeception เนี่ยมันอาจจะเป็นในแง่ของ เหมือนการสวมหน้ากากก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นเกณฑ์ความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างไหมต้อง ต้องอธิบายเหตุและผลให้มันมากกว่านี้ดูให้มันลึกว่าไอ้ที่เราเห็นมันใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะมีไพ่ขยายที่เป็น ไพ่แห่งความรู้สึกนะในสิ่งที่พวกท่านมีต่อกัน พวกท่านเคยรักกันมากๆแต่ถ้าสิ่งที่เราเห็นมันเป็นสิ่งที่อาจจะ เหมือนเฮ้ยหลอกลวงปิดบังข้อมูลหรืออะไรบางอย่างเนี่ย ไพ่จะบอกว่าให้ เปิดหน้ากากหรือเปิดประเด็นก็คือให้เปิดสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าท่านอาจจะขอ คำชี้แจงจากเขาคำอธิบายจากเขาอย่างเงี้ยดีกว่าที่จะเข้าใจ แบบกันผิดนะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะในไพ่ของโลมัสนะคะในเรื่องของความรัก ขอให้ทนุถนอมกันเหมือนไพ่ใบนี้ขอให้คิดถึงความรักที่เคยมีต่อกันไม่ว่าจะเจออะไรอยู่ก็ขอให้สืบให้มันแน่ชัด ให้ได้คำอธิบายจากปากเขาประมาณนี้นะคะโอเคค่ะขอไพ่ฟังใจเพิ่มเติม เป็นไพ่ The Tower ปราสาททรายนะคะแล้วก็มีไพ่ แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว เห็นไหมคะไพ่ความเข้าใจผิดค่ะ ขอให้คุณรู้เสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคมันยังมีอีกมือหนึ่งที่จะดึงท่านขึ้นไป ท่าน สมมุติว่าตกท่อกทม <laughs> อาจารย์ก็สมมุติดีเหลือเกินเนาะ นะคะสมมุติว่าเนี่ยเรามีปัญหา เนี่ยตกท่อกทม อาจารย์เห็นข่าวแบบนี้เยอะ มีคนมาช่วยดึงท่านขึ้นไปหรือท่านเจอปัญหาอะไรที่ มันยากที่จะช่วยเหลือตัวเองแต่มีใครคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยดึงท่านขึ้นมาจากสิ่งที่มีปัญหานั้นนะคะเพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนกันค่ะความรักที่แท้จริงคือสิ่งที่ปัญหามีปัญหาแล้วมีคนอธิบายเหตุและผลมันคืออะไรมีการปรับความเข้าใจกันทำให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายนี่มันถูกเคลียร์ถูก อธิบายเนี่ยขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะอย่าเองคิดเองสร้างมโนจินตนาการไปเยอะแยะไปหมดจนเป็นการเข้าใจผิดกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่ถูกต้องคือถามกันและอธิบาย นี่คือไพ่เนี้ย ประมาณนี้อาจารย์ก็หวังว่าท่านจะ นำคำพยากรณ์ของอาจารย์ไปเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของท่านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ